อะยังไงยังไงฮัลลิวกิ้วฮัลลิวกิ้วสวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องกะเทยไม่เคยขาดทุนค่ะคุณพี่ค่ะสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะคะวันนี้กลับมาอยู่กับเกมนี้เลย Battleground Royale นะคะพับจีพับใจโดดล่มโดดเอยนะสาวหมวกชมพูจะเป็นยังไงวันนี้ไปเริ่มกันเลยค่ะ อ่ะ วันนี้เบ็ดสิบบาทไปก่อนมากับทุน สองพันสองร้อย หมุนแบบลองสนามจะเป็นยังไง Oh no เฮ้ย ฮัตชิวทุกวันเลยงงมาก อะไรค่ะจะเป็นยังไงเอ่ยอ่ายิงหัวมันเลยคุณพี่ยิงมันเลย แคทเธอรีนยิงมันยิงอีกยิงมันพี่เออ โอ้โหคูณหกนะเพิ่ม bet กันที่ห้าสิบบาทอีดอกเลยเอาใหม่ อาร์ เค ค่ะ อ่ะไป เทอร์โบไปเลยพี่ นี่แน่ transformation มาเลย ทานมาอีกค่ะ transformation เจอ transgender ไปเลยค่ะคุณพี่ อ่ะ ไปมาอีกเลิศ เลิศไปอีกเลิศเอออีกไหมนี่แน่อีหัวชมพูมึงเจอยิงเลย มาอีกเออ โอ้โหโอ้เอาเรื่องนะเนี่ยเอาเรื่องอีกไหม โอ้โห สุด แม่ สามห้าหนึ่งศูนย์ สามพันห้าร้อยสิบบาทค่ะ โอ้โหคุณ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 อ่ะ transformation มาอีกแล้ว จับล็อกเป้ามาเลยคุณพี่ อ่ะล่าสุดเรียกแม่เมื่อกี้แม่สงสัยเรียกทำไมเปล่าค่ะไม่ได้เรียกเนาะ อ่ะ อ่ะ ยังไงต่อ bet ห้าสิบยังปัวขนาดนี้เลย bet ห้าสิบยังปัวขนาดนี้เลย อืม อ่ะ ยังไงเด ยังไงดีห้าพันห้าแล้วนะห้าพันห้าแล้วนะ ห้าพันห้าแล้วนะ อ่ะปัดเศษนิดนึงอ่ะ ขอปัดเศษลงหน่อย มันก็เลิศอยู่สาวอย่าว่าหลาย จริง อ่ะอ่ะอ่ะ เฮ้ยอย่าหลุดห้าพันเด หลุดห้าพันแล้วค่ะทุกคน คุณผู้ชมค่ะ ยังไงดีอ่ะดอกสั่นไม่ไหว ยังไงดี คุณผู้ชมคะ ไปต่อ เบ็ดหนึ่งร้อยไปเลยฟาดฟาดยั่วๆไปเลยไม่เคยจะกลัวไม่สิไม่เคยจะจำนะเออได้ไม่เลิกเนี่ย วันนี้อยู่กับนี่เลยค่ะ เมกาคิดเกม ดอท ซี ซี นะเล่นตามกลุ่ม Lucky All Time เหมือนเดิมนะพี่นะเออ นะใครที่สนใจเข้ากลุ่ม Lucky All Time นะคะเดี๋ยวน้องทิ้งช่องทางการเข้าถึงไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมตรงปักหมุดคอมเมนต์มันมาละมันล็อกเป้าแล้วคุณพี่มันล็อกเป้าอีกแล้ว อ้าว ล็อกแค่นี้อีดอก งง เอาปืนไปยิงมันอีกระเทย ยิงมันเลยค่ะ คุณตำรวจค่ะมันเป็นกระเทยยิงมันเลยค่ะ ยิงมันค่ะอีหมวกชมพูมันเป็นกระเทยค่ะยิงมันเลยค่ะ ยิงค่ะ ยิงกีมัน นี่ นี่แน่ scatter นี่แน่ scatter นี่แน่ scat ตุ๊ดเอ้ยงงมาก วาย วาย วาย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 ไม่ไปต่อหรอคะ งง ขอ scat แตดเอ้ย scat ตุ๊ดเอ้ย scatter เอ้ยถูกแล้วเอ้ยแต่ทำไมไม่ลงล่ะโอ้โหอุตส่าห์เล่นมุกคุณพี่ค่ะอ่ะทานฟอร์เม ทานกระเทยมาเลยนี่แน่ อ่ะอีก มาอีกไหม เอ้ยไม่มาไว้ ฮะ ฮะ ทานฟอร์เม ล็อกยิ่งมา นี่แน่นี่แน่ล็อกอีกนี่แน่มาอีก โอ้ย คุณพี่ ไม่ไหวแล้วนะฮะยังไงฮะ โดดล้มโดดทรายพับจงพับจี พับกงพับกีนะเออพับให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะพับกีเนี่ยพับยังไงพับขึ้นพับลงพับไปก่อน เออเออนี่แน่มาแล้วค่ะสแกตแตกเอ้ยสแกตตุ๊ดเอ้ย scatter เอ้ยถูกแล้วแทมแทมอ่า ไปเรื่อยมาก นี่แน่เอาปืนไปปืนจ้องเราจะยิงตรงนั้นไอ้ปืนจ้องเราจะยิงตรงนี้อุ้ยอ้าวกระสุนเติมปืนไปเลย อ่ะมาอีกนี่แน่ นี่แน่นี่แน่ มาอีกนี่แน่นี่แน่มาอีกไหม เอ้ย งงมากนะ อ่ะยังไงผู้หญิง ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงต้องเป็นเพลงอะไรอ่ะ อายุสิบห้ามาเป็นสาวรำวงไหมใช่ปะ เอ้ย อ้าวใส่กระโปรงวับวับแวมแวมสองพันสองแล้วนะตอนนี้นะยอดรวมนะ อ่ะ ยังไงอ้าวปืนมาปืนเอ้าเมื่อกี้ตอนปืนเราร้องเพลงอะไรไปนะ อ่ะปืนจ้องเราจะยิงตรงนั้นอ่ะอ่ะปืนเอ้า โอ้ยปืนอุตส่าห์จ้องอ่ะปืนอีกอ่ะปืนจ้องเราจะยิงตรงนั้นอ่ะอ่ะปืนจ้องเราเอาปืนไม่จ้องเลยอ่ะ โอ้ยปืนมาบ่อยนะ อ่ะปืนมาบ่อยนะมาอีก อีดอกอีดอก อ่ะน้องนีมา น้องนีมาเลย อ่าค่ะ วันนี้ก็สิริรวมไป สามพันสามร้อยห้าสิบ นะ สำหรับวันนี้ก็ได้มาโดยรวมแล้วเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด บาท มากับงบ สองพัน กว่าๆนะ ก็ได้กำไรมาประมาณ ห้าพัน นะคุณพี่นะ อ่าสำหรับวันนี้พอหอมปากหอมคอค่ะคงต้องลาห้องตะคงแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่คงต้องลากันไปก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ ชื่นชอบฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคุณพี่นะ มีไหมเอ่ย ไม่มีฝากช่องสำรองไว้ด้วยกระเทยไม่เคยขาดทุน V.2 นะ เดี๋ยวมีกิจกรรมมาให้เล่นนะทุกคนนะ วันนี้ต้องขอลากันไปก่อน บ๊ายบายจ้า บายจ้า บายนายนายนายกรอบไหมคะ